สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคม 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV หมายเลข 36 ถ่ายทอดสดเวลา 2:15 น.ถึงเวลา 14:15 น.คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านนีโน่พยัคฆ์อรุณพบกับทางด้านกำไลหยกเล็กสวนอาหารปีกไม้ต่อยเวทน้ำหนัก 105 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นทางด้านเด็ดเดี่ยวสอกินมีพบกับทางด้านพยัคฆ์ปืนใหญ่มิตรศักวัน ต่อยเวทน้ำหนัก 128 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดไปรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเตียวหุยหนุ่ย93พบกับทางด้านรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองต่อยเวทน้ำหนัก 117 ปอนด์ คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรเมืองศรีเจี๊ยบรามินทาพบกับทางด้านขนองศึกกกรรมนาถต่อยเวทน้ำหนัก 136 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะมาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดเป็นการโพล่าทางด้านนีโน่พยัคฆ์อรุณพบกับทางด้านกำไลหยกเล็กส่วนอาหารปีกไม้ต่อเวทน้ำหนัก 105 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้าน นีโน่พยัคฆ์อรุณอายุ 16 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีสูง 165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพยัคฆ์อรุณทางด้านนีโน่นะครับเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือ อาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกอ่อยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีลูกถีบลูกเขี่ยขาหน้าเรียมหักเรียมเททำให้ดีเรียม ตัวดีนะครับ วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้ดีหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้าน เพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียน ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินเป็นทางด้านกำไรหยกเล็กส่วนอาหารปีกไม้อายุ 7 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสระบุรีสูง 165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้ทางด้านกำไรหยกเล็กนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องอาวุธที่ออกได้หลากหลายรวดเร็ววงนอกมีเตะซ้ายต่อยซ้ายมาซออ่อยดี จังหวะดักเตะดักแทงทำดีวงในเข่าปั้มรัดมาตีดีหัวจิตใจมั่นคง 2ไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านโลมาออโต้อาวันศึกเพชรสุนันท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยก2ทางด้านเพชรทรายลูกสวนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเรียมตัวดีสมองมวยดีจังหวะดักเตะดักแทงกันดีมาสออ่อยดี วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีการผ่านมวยเบอร์มวยชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่ากันนักชกด้านฝ่ายแดงนีโน่พยัคฆ์อรุณ ถ้าสมาชิกชอบเพศรุ่นพี่จังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลากหลายรวดเร็ว จังหวะต่อยหมัดฟันศอกทำได้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแต่เป็นมวยที่ว่าการยืนระไปปลายเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมประจำนักชกฝ่ายด้านน้ำเงิน กำไรหยกเล็กส่วนอาหารปีกไม้ มวยคู่นี้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปทางด้านนีโน่พยัคฆ์อรุณก่อนเลยนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยอาวุธเนี่ยน่าจะแลกกันสนุกครับชิงจังหวะออกอาวุธกันสนุกแต่ปะทะกันมากยกแล้วไปปลายดูว่าทางด้านนีโน่เนี่ยการยืนแล้วไปปลายมั่นคงฝ่าลูกอึดลูกทนมีมากฝ่าการยืนแล้วไปปลายดีฝ่าและช่วงหลังนับการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่าเจ้าชนะคะแนนทางด้านกำไรหยกเล็ก ส่วนอาหารปีกไม้เป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดเป็นการโพล่าทางด้านเด็ดเดี่ยวสอกินมีพบกับทางด้านพยัคฆ์ปืนใหญ่มิสกวันต่อยเวทน้ำหนัก128ปอนด์ฝ่ายแดงมาทางด้านเด็ดเดี่ยวสอกินมีหรือทางด้านเด็ดเดี่ยวสิทธิพัทยาทางด้านเด็ดเดี่ยวสอจอแมนเมืองชนอายุ25ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดชลบุรีสูง169เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิพัทยาทางด้านเด็ดเดี่ยวนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องอาวุธที่ออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงมาซออ่อยรุนแรงแข้งหน้าสายอ่อยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้าน จากแดงเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านนิชาวนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ส่วนฝ่ายเงินทางด้านพยัคฆ์ปืนใหญ่มิสกวัน ทางด้านพยัคฆ์ปืนใหญ่เนี่ยสมาชิกผมไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยครับพยายามค้นหาแล้วนะครับแต่ก็หาไม่เจอนะครับต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ มวยคู่นี้นะสมาชิกพยายามดูรูปเกมการชกบนเวทีเป็นหลักครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมเลือกชอบไปที่มวยชกประจำสม่ำเสมออยู่ประจำนะครับอย่างทางด้านเด็ดเดี่ยวสอกินมีเนี่ยเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงครับเตะหนักต่อยแรงเข้าวงในก็ปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนแล้วไปปลายมั่นคงหัวจิตใจก็สู้ดีนะครับเบื้องต้นออกชอบไปทางด้านเด็ดเดี่ยวสอกินมีก่อนนะครับ ก็มาถึงคู่ที่ 3 การสดคู่ที่ 3 การสดไปลองคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านเตียวหุยหนุ่ย93พบกับทางด้านรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองต่อยเวทน้ำหนัก117 ปอนด์ เดิมทีนะครับตามโปรแกรมคู่นี้ทางทีมงานผู้จัดเนี่ย นำไปออกรายการวันเสาร์นะครับ9มวยดีวิถีไทยแต่ทาง ทีมงานผู้จัดเนี่ยสลับคู่นะครับนำมาออกรายการศึกมวยดีวิถีไทยแทนนะครับมาชกเป็นคู่รองฝ่ายแดงทางด้านเตียวหุยหนุ่ย93พบทางด้านรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองต่อยเวทน้ำหนัก117 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านเตียวหุยหนุ่ย93หรือชื่อเก่าคือคมกิจเกียรติบุรินทร์อายุ19 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูง170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอวังพรมทางด้านเตียวหุยนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องออกได้หนักหน่วงรุนแรงเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนออกได้คมจังหวะดักเตะดักแทงทำดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่3ทางด้านสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านคชสารพุ่มพันธ์ม่วงที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินทางด้านรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรือง อายุ17 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดมหาสารคามสูง175 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99ทางด้านรักดินแดงครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงแทงเจ็บแทงลึกบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนมาซอออกได้รุนแรงครับเดินเปิดเกมมีเตะขวาต่อยขวานำและล็อกคอตีเข่า เข่าวงในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงแต่ไม่ดีหัวใจสู้ดีมีลูกคึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านกิตมณีส่วนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่4ทางด้านแม็กนัมเพชรบ้านบึงที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้ครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอก ต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้ครับวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือตัวเงินดีครับมีทีมงานมาดันสู้ดันเล่นกระนักชกด้านฝ่ายแดงเตียวหุยหนุ่ย93ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรูปร่างสูงยาวบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเข้าวงในเนี่ยเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนและไปปลายมั่นคงกระนักชกด้านฝ่ายเงินรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองก่อนที่ผมจะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมก็จะมาเล่าคร่าวๆนะครับสำหรับมวยคู่นี้เคยเจอกันมา2ไฟครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละ1ไฟครับไฟแรกที่ต่อยกันเนี่ยต่อยในรายการศึกเจ้ามวยไทยครับเป็นทางด้านรักดินแดงเนี่ย เอาชนะคะแนนลงมาแบบสนุกครับแล้วก็มาไฟที่2เนี่ยมาเจอกันใหม่ใน ศึกมวยดีวิถีไทยนะเป็นทางด้านเตียวหุย เอาชนะน็อกได้ยกที่3ครับสรุปว่าเจอกันเนี่ยก็คือผัดกันแพ้คนละ1ไฟแล้วก็ชนะคนละ1ไฟนะครับ เจอกันไฟที่3นับส่วนตัวเลือกชอบไปที่มวยรูปร่างสูงรอยฝ่ายอย่างด้านรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรือง ดูว่า ชอบไปทางด้านรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองครับดูว่าต้นๆเนี่ยไม่พลาดท่าโดนนับโดนน็อกนะครับโดนหมัดไม่ออกการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งครับปะทะไปแล้วมากยกเนี่ยไปปลายเนี่ยดูว่าทางด้านรักดินแดงเนี่ย รูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะขอให้ต่อยถูกวิธีครับเดินเปิดเกมเน้นปั้มวงในครับเดินแทงขวางแทงเดินบดเดินเบียบแล้วนะครับดูว่าลูกเล็กลูกใหญ่มีผลครับการยืนแล้วไปปลายเนี่ยดูว่ามั่นคงฝ่าลูกอึดลูกทน มีมากกว่าครับเจ้าชนะคะแนนทางด้านเตียวหุยหนุ่ย93ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4การสดคู่ที่4การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรเมืองสี่เจี๊ยบรามอินทราพบกับทางด้านขนองศึกกกรรมนาถต่อยเวทน้ำหนัก136ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านเพชรเมืองสี่เจี๊ยบรามอินทราหรือทางด้านเพชรเมืองสี่ทีเด็ด99หรือชื่อเก่าคือแตงโมสอจารุวรรณอายุ20ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99ทางด้านเพชรเมืองสี่นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีวงนอกเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกออกรุนแรงแข้งหน้าซ้ายใช้ดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายผู้ชีพใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่2ทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนาศึกวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านจรวดศึกเกียรตินาวีศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมาย ส่วนฝ่ายเงินทางด้านขนองศึกกกรรมนาถอายุ 22 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีสูง 174 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกกรรมนาถทางด้านขนองศึกนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวัดมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธออกได้หลากหลายออกได้รุนแรงครับเตะหนักต่อยแรงมาศอกออกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้คมแข้งหน้าออกดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเหลี่ยมตัวดีครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านเพชรศรีนินทีเด็ด99ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศรุ่นน้องจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงมาสอยรุนแรงครับ วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนและไปปลายมั่นคงหน้าเสือตัวเงินดีขณะชกด้านฝ่ายแดงเพชรเมืองสี่เจี๊ยบรามอินทรา ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่ครับเก่าเกมอายุมวยมากฝ่าอายุจริงเยอะฝ่าทรงมวยจะเป็นมวยถนัดซ้ายครับจังหวะฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีครับจังหวะเตะตั้งขวางคาทำไม่ดีมาซออ่อยรุนแรง วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรง ชกที่เนี่ยส่วนมากนะสมาชิกสูสีที่ไรเนี่ยชูตรงข้ามตลอดกนักชกด้านฝ่ายเงินขนองศึกกกรรมนาถ ก่อนที่ผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ครับสมาชิกผมก็จะมาเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เคยเจอมา2ไฟแรกครับไฟแรกเนี่ยต่อยกัน รายการศึกพลังใหม่นะครับต่อยที่เวทีมวยราชดำเนินไฟนั้นนะเป็นทางด้านเพชรเมืองศรีนะครับเอาชนะคะแนนลงมาแบบว่าต้นๆเนี่ย3ยกเนี่ยสูสีนะครับแล้วก็มาชนะขาด104-5นะครับไฟที่2เนี่ยเจอกันนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่27เดือน11ปี2565นะครับเมื่อประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วศึกมวยดีวิถีไทยนะเป็นทางด้านเพชรเมืองศรีเอาชนะคะแนนลงมาแบบว่า3ยกคู่ขี้ครับแล้วก็ 4-5 ชนะขาดรอยนะครับ เดิมทีนะครับมวยคู่นี้จะเป็นการจัดแก้มือกันระหว่างคะนองศึกนะครับกกรรมนาถกับทางด้านเพชรศรีนินทีเด็ด99ครับแต่ทางด้านเพชรศรีนินถอนไปนะครับทางทีมงานผู้จัดก็เลยนำทางด้านเพชรเมืองศรีเจี๊ยบรามอินทรามาเข้าเวรแทนส่วนตัวนะครับการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่เอกครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านมวยรุ่นน้องที่เคยชนะมาแล้วอย่างทั้งสองไฟครับอย่างทางด้านเพชรเมืองศรีดูว่ารูปเกมน่าจะออกมาทรงเดิมนะครับคือว่าต้นๆเนี่ยน่าจะชิงจังหวะแรกอาวุธการสนุกนะครับแต่ไปปลายดูว่าเกมเริ่มปะทะ เน้นวงในนะครับปะทะกันไปแล้วเนี่ยดูว่าทางด้านเพชรเมืองศรีเนี่ยเข่าในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าการยืนแล้วไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าลูกอื่นลูกทนมีมากฝ่านะครับบทเบียบแล้วดูดีฝ่านะประกอบกับหน้าเสือตัวเงินก็ดูดีฝ่าด้วยจะเอาชนะคะแนนทางด้านคะนองศึกกกรรมนาถย้ำแค้นเป็นไฟที่3นะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่ที่1การสดผมชอบไปทางด้านนีโน่พยัคฆ์อรุณครับดูว่าจังหวะมือดีฝ่าการยืนเลยปลายมั่นคงฝ่าจะเอาชนะกำไรหยกเล็กส่วนอาหารปีกไม้เป็นแบบสนุกชอบด้านนีโน่พยัคฆ์อรุณเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1คู่ที่2การสดชอบทางด้านเด็ดเดี่ยวสอกินมีนะครับไม่เคยเห็นทางด้านพยัคฆ์ปืนใหญ่นะสมาชิกผมดูว่าทางด้านเด็ดเดี่ยวเนี่ยชกอยู่ประจำสม่ำเสมอฝ่าอาวุธรุนแรงฝ่านะครับ คู่ที่3การสดชอบไปทางด้านลักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองครับดูว่ารูปร่างช่วงชกได้เปรียบแล้วเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านเตียวหุยหนุ่ย93เป็นแบบสนุกคู่ที่4การสดชอบไปทางด้านเพชรเมืองศรีเจี๊ยบรามอินทราครับดูว่าต้นๆเนี่ยรูปเกมน่าจะคู่ขี้สูสีนะครับชอบทางด้านเพชรศรีการยืนแล้วไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่านะครับหน้าเสือตัวเงินก็ดูดีฝ่าด้วยจะเอาชนะคะนองศึกกกรรมนาถเป็นแบบสนุกชอบด้านเพชรเมืองศรีเจี๊ยบรามอินทราเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่2การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนให้ได้2ข้างก่อนกลับมาชูมืออย่าโลภอย่ามาดแล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ